ที่วัดพระธาตุดอยเล็งจังหวัดแพร่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิศรางกูร ณ อยุธยาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเมธีวชิรธรรมเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเล็งซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาบุญชิตอติธรรมโมปริญญาธรรม5ประโยคเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระเมธีวชิรธรรมตั้งแต่วันที่5พฤษภาคม 2565 พระเมธีวชิรธรรมบุญชิตอติธรรมโมเกิดวันที่ 9 กรกฎาคม 2508 อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2528 ด้านการศึกษาสอบได้ปริญญาธรรม 5 ประโยค สอบได้นักธรรมเอก ศาสนศาสตร์บัณฑิต และการศึกษามหาบัณฑิต เป็นประธานฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดแพร่ พระจริยานิเทศประจำจังหวัดแพร่ และพระธรรมทูตคณะสงฆ์อำเภอเมืองแพร่ สำหรับวัดพระธาตุดอยเล็งสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเดิมเป็นวัดร้างและได้รับการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุจำพรรษาเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิราลังการไพศาลศาสนกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามณวัดวชิราลงกรณวรารามตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระวินัยโมลีเป็นพระราชวชิราลังการไพศาลศาสนกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคมวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดวชิราลงกรณวรารามวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดนครราชสีมามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปคือพระครูปลัด1พระครูสังฆรักษ์1พระครูสมุ1พระครูใบดีกา1ทั้งนี้ประกาศณวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เป็นปีที่ 7 ในรัชกาลปัจจุบัน พระราชวชิราลังการคำปอนสุทธิยาโนเกิดวันที่ 14 กรกฎาคม 2498 ที่บ้านยางเดี่ยวเลขที่ 13 หมู่ 5 ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เป็นบุตรชายนายสร้อยและนางโสมช้อนศรี ประกอบอาชีพทำนา เข้ารับการบรรพชาอุปสมบทวันที่ 29 พฤษภาคม 2520 ณ พัทธสีมาวัดสว่างอารมณ์ ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระครูกิติวัฒนคุณ วัดวชิราลงกรณวรารามเป็นพระอุปัชฌาย์ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง มีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุตสิริอายุ 67 ปี 45 พรรษา